กำหนดให้ a n เป็นพจน์ที่ n ของลำดับนะครับ ซึ่งมี a n บวกหนึ่งเท่ากับ a n บวก n คืออะไรวะ a n บวกหนึ่งเท่ากับ a n บวก n เหรอ อ่ะ แล้วไงต่อ ถ้า a สี่เท่ากับยี่สิบหกแล้ว a หนึ่งบวก a สองบวก a สามเท่ากับเท่าไหร่ โอเค คิดไง อันนี้มันหลอกเรานิดหน่อยนะข้อนี้ แต่ไม่ยากหรอก ถ้าถ้าเราจับไต่ได้ว่ามันหลอกเราตรงไหนอะเราคิดย้อนนิดเดียวออกเลย แล้วมันถามง่ายด้วย ถามแค่ a หนึ่งบวก a สองบวก a สาม ใช่ไหม
ถ้ามันจะหลอกมันก็คง
อืม keyword มันอยู่ตรงตรงกลางเนี่ยฮะ a n บวกหนึ่งเท่ากับ
<laughs>
a n บวก n ครับผม keyword อยู่ตรงนี้ฮะ ให้คิดจากตรงนี้ลงไปครับ
คือ
คิดจากตรงนี้ลงไป ตั้งให้อันหนึ่งก็ได้มา
A สองเท่ากับ A หนึ่งบวก N เหรอ
อะไรประมาณนั้นใจเย็นๆ ตั้งให้อย่างนี้มา a สามบวกหนึ่ง เท่ากับ a สาม บวก ในที่นี้ n ตรงนี้คือสาม จบ เห็นไหม แล้ว a สามบวกหนึ่งคือ a สี่ไงเท่ากับยี่สิบหก
อืม
อืม อ่ะเขียนได้อีกก็ได้อ่ะ a อ่ะพี่ควรต้องเขียนอย่างนี้ a สี่เท่ากับนะฮะ เอ่อ a สามเท่ากับ a สองบวกหนึ่งอ่าเห็นยังเท่ากับ a สองบวกสอง โอเคไหมโอเคไหม พอแล้วเขียนมากวันนี้คือเฉลยแล้วอ่ะทำเอง เนี่ยเราก็ค่อยๆไล่ไปใช่ไหมล่ะ จากข้างบนเนี่ยเราจะคำนวณได้ a สาม เท่ากับ ยี่สิบสามถูกไหม นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยข้างล่างพี่ก็จะแทนยี่สิบสามเข้ามาตรงนี้เห็นไหมค่อยๆไล่ไปเราจะคำนวณ a สองได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ถูกไหม a สองเท่ากับยี่สิบเอ็ด แล้วเราเขียนในแบบนี้อีก a สองก็เท่ากับ a เท่าไหร่วะหนึ่ง บวกหนึ่ง นะครับ ถูกไหม a หนึ่งบวกหนึ่งนะ เอ่อซึ่งก็คือ เอ หนึ่ง บวกหนึ่งตรงนี้ถูกไหมครับ ซึ่งเมื่อกี้เราได้ยี่สิบเอ็ด เพราะนั้น เอ หนึ่ง ของเราก็คือยี่สิบ จบไหม โจทย์ถาม เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม ก็คือเอาสามตัวนี้มาบวกกัน ปึ๊บ คำตอบก็คือหกสิบสี่ เรียบร้อย คิดอย่างนี้
ก็ เรียกออกมาถูก
อืม แต่วิธีเป็นยังไงเหมือนกันหรือต่างกัน
เหมือนกัน
โอเค อ่ะบอกเลยนะวิธีคิดอันเนี้ยเป็นวิธีคิดเราเรียกว่า recursive ครับ ตอนมัธยมเนี่ยยังไม่ได้เรียนหรอก แต่เดี๋ยวจะได้เรียนตอนมหาวิทยาลัยในวิชาคอมพิวเตอร์พื้นฐาน ไม่ว่าจะเรียนคณะไหนถ้าเรียนคอมพิวเตอร์พื้นฐาน ในเชิง programming นะเชิง programming จะได้เรียนสิ่งนี้ฮะเรียกว่า recursive คือเรียกตัวเองซ้ำเรียกซ้ำฟังก์ชันเดิมตัวตัวเองแต่ว่าค่าจะค่อยๆลดหรือค่อยๆเพิ่มไปที่จุดจุดหนึ่ง พอท้ายที่สุดพอเรียกเสร็จแล้วเนี่ยเอาค่าเข้าไปแทนแล้วจะได้ค่าแต่ละบรรทัดออกมาเราก็เอามาบวกเอามาลบหรือเอาไปทำอะไรต่อ นะครับ ซึ่งถ้า ถ้าเราเรียนคณะ ดิจิตอลมัลติมีเดีย มันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พี่เชื่อว่าเขาจะสอนอะไรอย่างนี้ด้วย เพราะนั้นจะเห็นว่ามีพื้นฐานมาจากคณิตศาสตร์นะครับ อืมเนี่ยคือสาเหตุที่เราต้องเรียนเลขนะ